โชคใหญ่วันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ของคนวันจันทร์เป็นอย่างไร คุณจะมีโชคค่ะ คุณกำลังโฟกัสเรื่องการเงิน อยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ อยากจะมีโชคเพื่อมาใช้หนี้ใช้สิน เพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัว เพื่อที่จะได้มีความสุข เพื่อที่จะได้หมดปัญหาเรื่องการเงินจากใจของคุณสักที บอกคุณเลยนะคะว่าคุณกำลังจะมีโชคค่ะ คุณกำลังจะได้รับเงินก้อนใหญ่ๆ คุณกำลังจะได้รับเงินจำนวนมากๆ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องตัดความกังวลออกไป ตัดความไม่แน่ใจในเต็งออกไป คุณจะต้องบอกกับเต็งว่าฉันเป็นคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ฉันเป็นคนโชคดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฉันเป็นคนโชคดีเงินไหลเข้าหาฉันทุกทิศทุกทาง คุณต้องบอกกับเต็งแบบนี้ บอกกับเต็งทุกวันซ้ำๆซ้ำๆจนความรู้สึกข้างในของคุณว่าคุณเป็นคนเช่นนั้นจริงๆนะ ขอให้คุณโฟกัสค่ะ คุณอยากจะได้เงินก้อนใหญ่ๆ คุณก็ต้องโฟกัสความรู้สึกข้างในของคุณว่าเป็นความรู้สึกของความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่แน่นอนนะคะ เลขนำโชคของคุณก็คือเลขแปด เลขหนึ่ง และเลขเก้านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำโชคให้กับคุณนะคะ คนวันจันทร์